ถ้าคุณทำ7ข้อนี้จะทำให้แฟนของคุณหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ครับ วันนี้เนี่ยมีหลายคนถามครูคมมากเลยนะครับว่าเราจะทำยังไงดีที่ทำให้คนคิดถึงเรานะครับ โดยที่หยุดไม่ได้นะคุณเคยฟังเพลงเพลงหนึ่งไหมครับ แล้วก็มันก็ติดอยู่ในหัวนะครับ ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วก็วันทั้งวันคุณก็ร้องแต่เพลงนั้น แล้วคุณก็หยุดตัวเองไม่ได้ แล้วคุณก็ร้องอยู่แบบนั้น ร้องซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา ท่อนเดียวเนี่ยร้องได้บางคนเนี่ยร้องติดต่อกันถึง7วันครับ แล้วเอาประโยคเหล่านั้นออกไปไม่ได้ครับ วันนี้ครูคมจะมีวิธีการทำให้เขาคิดถึงคุณ เหมือนกับเวลาที่คุณจำเนื้อเพลงเหล่านั้น แล้วเอามันออกจากหัวไปไม่ได้ครับ ข้อที่1ครับนั่นก็คือการที่เราสนใจอย่างแท้จริงครับ เวลาที่แฟนคุยอะไรมาเนี่ยนะครับอย่ามัวแต่เล่นแต่มือถือนะครับหรือว่ามัวแต่นั่งชมนกชมไม้ไม่ได้สนใจว่าเขาพูดอะไรครับ แต่ให้สนใจอย่างแท้จริงครับว่าเอ้ยเขาพูดอะไรมาเขาคุยมาอ้าวเหรอทำไมถึงเป็นแบบนั้นเอาจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับเอ้ยว้าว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 นะครับคือทำให้เขารู้สึกว่าเราสนใจอย่างแท้จริงครับ มันมีไม่กี่คนหรอกครับในชีวิตนี้ที่แสดงออกซึ่งความสนใจเราอย่างแท้จริง คุณจะสังเกตว่าคนรอบข้างส่วนใหญ่มันจะโม้แต่เรื่องของตัวเอง มันจะโชว์แต่เรื่องของตัวเอง มันจะบอกว่าลูกของมันวิเศษ มันจะบอกว่าลูกของมันเรียนเก่ง มันจะบอกว่าแฟนของมันดูดีเลิศประเสริฐศรีครับ แต่น้อยคนครับที่จะสนใจเราอย่างแท้จริง และฟังเราอย่างตั้งใจนะครับ ข้อที่2ครับนั่นก็คือการที่เราไม่ติดต่อไปก่อนนะครับในบางครั้งคราวนะครับ บางทีเนี่ยเราอยากให้คนคิดถึงเราเนี่ยครับอย่าทักไปก่อนทุกครั้งนะครับ อย่าเสนอหน้าไปทุกครั้ง อย่าทักแชทไปทุกครั้ง อย่าโทรไปทุกครั้งนะครับ อย่าเสนอตัวเองหรือพยายามยัดเยียดชีวิตของตัวเองเข้าไปในชีวิตของเขาตลอดเวลาครับ แต่ปล่อยให้เขาได้เล็งเห็นถึงคุณค่าในการขาดเราไปในชีวิตบ้างครับ แล้วทำให้เขาติดต่อกลับมาหาเราเองบ้างครับ ข้อที่3ครับนั่นก็คือการที่เราใช้ชีวิตให้เขาเห็นครับ บางทีเนี่ยบางคนเนี่ยไม่เคยโพสต์โซเชียลมีเดียเลยไม่โพสต์เลยว่าวันนี้ทำอะไรที่ไหนยังไงมีงานไหมมีเพื่อนไหมต่างๆพวกนี้ครับและเขาก็รู้สึกว่าคุณไม่น่าค้นหาเลยเพราะว่าไม่เห็นคุณได้ใช้ชีวิตอะไรเลยนะครับทำงานแล้วก็กลับบ้านกลับบ้านแล้วก็นอนนอนแล้วก็ทำงานทำงานแล้วก็กลับบ้านกลับบ้านแล้วก็นอนครับแต่เปล่าเลยครับเราพยายามทำชีวิตของตัวเองให้มันมีสีสันครับเล่นกีฬาบ้างทำงานอดิเรกบ้างวาดภาพบ้างออกกำลังกายบ้างนะครับคือใช้ชีวิตให้เขาเห็นว่าชีวิตของเรานี่มันมีหลายมิตินะมันมีหลายด้านที่ทำให้เขาน่าค้นหานะครับข้อที่4ครับนั่นก็คือการที่เราเนี่ยไม่ตอบสนองต่ออารมณ์ลบๆครับแม้บางทีเนี่ยแฟนอาจจะมีอาการหึงหวงนะครับโมโหนะครับเกรี้ยวกราดโมโหต่างๆพวกนี้คือไม่จำเป็นจะต้องไปตอบสนองว่าเอ้ยฉันไม่ผิดทำไมคุณต้องทำอย่างนั้นและที่คุณทำอย่างนั้นล่ะและอดีตของคุณก็เคยเป็นแบบนั้นไม่ต้องไปโต้เถียงในด้านลบๆทั้งสิ้นครับแต่ในทางกลับกันคือให้ใช้ความฉลาดของอารมณ์ในการตอบโต้ครับยกอย่างเช่นเขาอาจจะมีความโมโหต่างๆพวกนี้ให้เราบอกว่าเข้าใจนะถึงความรู้สึกของคุณถ้าฉันเป็นคุณเนี่ยฉันก็คงจะทำเหมือนกับคุณนั่นแหละนะครับแล้วแต่ว่าในส่วนที่คุณอาจจะโมโหฉันเนี่ยคุณอาจจะมีความคลาดเคลื่อนในการเข้าใจผิดคือใช้เหตุผลในการพูดคุยมากกว่าการใช้อารมณ์ในการประหัตประหาร ซึ่งกันและกันครับข้อที่5ครับนั่นก็คือการที่เราไม่เป็นคนที่รายงานจนน่าเบื่อนะครับเอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะอ่ะส่งข้อความไปอีกแล้วนะครับเอ้ยเนี่ยทานข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวขอดื่มน้ำนิดนึงนะครับส่งข้อความไปแล้วขออนุญาตไปฉี่ก่อนนะอย่างกับเด็กนักเรียนขออนุญาตคุณครูนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันทำให้คุณไม่มีเสน่ห์เลยนะครับข้อต่อไปครับนั่นก็คือข้อที่6ครับคือการที่เราฟังเขามากกว่าพูดครับคนเราเนี่ยครับจะรู้สึกมีความสุขมากนะครับแล้วก็มันทำให้ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายหลั่งออกมามากก็ต่อเมื่อเราได้เปิดเผยตัวเองให้กับคนอื่นครับและได้อธิบายประสบการณ์ในสิ่งที่ตัวเองเจอในชีวิตประจำวันให้กับคนอื่นครับในขณะเดียวกันให้เราเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูดครับข้อที่7ครับนั่นก็คือการที่เราสอนอะไรบางอย่างให้กับเขาในสิ่งที่เขาไม่ถนัดครับยกอย่างเช่นสามีเนี่ยอาจจะสอนวิธีการขับรถให้กับแฟนนะครับเอ้ยแฟนขับรถไม่เป็นนะครับถ้าเราขับกันคล่องแคล่วกันทั้งสองคนเนี่ยจะได้สลับสับเปลี่ยนกันไปรับลูกที่โรงเรียนนะครับสอนภรรยาขับรถครับแต่ว่าไม่ใช่สอนโดยการที่เหมือนกับว่าตะเพิดนะเอ้าเกียร์เกียร์นะครับเอ้าคันเร่งเว้ยคันเร่งตายแล้วไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะต้องมานั่งสอนควายขับรถอันนี้ไม่เอานะครับให้สอนด้วยความเมตตานะครับแล้วก็สอนเธอด้วยความที่เรารู้สึกว่าเขาไม่รู้จริงๆนะครับแล้วก็เขายังไร้เดียงสาเกี่ยวกับด้านนี้ต่างๆพวกนี้ครับให้สอนด้วยใจที่อยากให้เขาเป็นหรือว่าประสบความสำเร็จในด้านนั้นจริงๆครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณทำทั้ง7ข้อนี้ครับจะทำให้เขาคิดถึงเราแบบไม่มีวันลืมครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้หรือถ้าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ